วันนี้นะคะเป็นคลิปอะไรอะทุกคนอาจจะเห็นจากหน้าปกแล้วแหละนี่คือเศรษฐีคนต่อไปนะคะ ถ้าเกิดถูกรางวัลวันนี้พาไปเลี้ยงฉลองแต่ถ้าวันนี้ไม่ถูกกินมาม่าค่ะ
ไป
หกหนึ่งสาม
โอ้สองหมื่นเลยนะ
หกหนึ่งหนึ่ง ไม่มีว่ะ
ไม่มี
เก้าหกหนึ่งหนึ่ง
ปล่อยทิ้งเฮ้ยสี่แปดหนึ่ง
ไหน
แล้วก็เดี๋ยวก่อนแล้วก็สามอ่าไม่ใช่นี่มันหนึ่งหนึ่งสาม แต่มันมีสี่แปดหนึ่งไง
เย็นไหมจะดีเย็นเย็น
เก้าเก้าศูนย์เก้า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 สี่ห้าสองเจ็ดเฮ้ย
ดูแค่สามสาม
เฮ้ยไม่มีใช่ไหมไม่ใช่หัวกันนะสามหนึ่งหกเก้าแปดศูนย์
เฮ้ย
bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะเปิดมาปุ๊บเราก็สุธีก็เลยอยากโดนตบนะคะเดี๋ยวสุธีจะแกล้งแม่วันนี้นะคะเป็นคลิปอะไรอะทุกคนอาจจะเห็นจากหน้าปกแล้วแหละดูด้วยค่ะนี่คือเศรษฐีคนต่อไปนะคะนี่คือเศรษฐีคนต่อไปนะคะเฮ้ยแล้วคนบอกว่าอย่าให้เธอเล่นอย่างมุกอื่นบ้าง
ไม่ได้แว่
ไม่ได้แว่นะคะทุกคนคนที่บอกว่าเลิกแว่ได้แล้วสุธีสุธีขอโทษเพื่อนๆก่อนเลิกแว่ขอโทษครับผมจะคิดมุกอื่นบอกเพื่อนๆผมจะคิดมุกอื่นแล้วต้องขอโทษคนที่ไม่พอใจในเรื่องของการแว่นะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนละไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก
ดึงดึงขึ้นมา ผมจะคิดมุกอื่น
ดูหันหน้าไปดิ หันหน้าไปเถอะเธอหันหน้าไป โอ้น่ากลัวหันหน้าไปข้างหลังดิ ไอ้เหี้ย ให้แม่เปิดคลิปไปให้แม่เปิดคลิป
ไกล อะไรครับผม
เปิดคลิปได้เลยครับคลิปครับ
อ๋อเปิดคลิปเหรอไฮ ก็วันนี้จำได้วันนั้นที่เราไปสุพรรณกันใช่ไหมที่เราไปถ่ายคลิปอะผมก็ไปร้านลอตเตอรี่ก็เลยเหมามาหมดเลยทั้งแผงเลยก็เลยวันนี้เราก็เลยแบบจะมาตรวจกันว่าถูกไหมก็ขออวยพรให้โบอะ
ใช่เอ้ยสาธุ
ขออวยพรให้โบถูกรางวัลที่หนึ่งเลยลูก ถ้าไม่ได้รางวัลที่หนึ่งก็รางวัลที่สองที่สามก็ยังดีก็ยังดีนะ
ใช่ ถ้าเราถูกมีใครอยู่ข้างๆเราบ้าง
โอ้โหนี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
ใครข้างหลังใคร
สุธีไง
ใช่ที่ไหน
เฮ้ย โอเคไอ้นี่อยากให้มาหัวใจไว้ จะได้ไม่ต้องแข่งใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่ารางวัล
ดู คือคนนะขอคลิปนี้เยอะมากถ้าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งทำไง
ขอให้ลูกหมูได้นะคะสิบยี่สิบล้านก็ได้นะลูกขอ
ถ้าถ้าถูก
มาไม่ขอเยอะมาขอห้าล้านมาไม่ขอเยอะมาขอห้าล้าน
โบโบพูดกับตัวนี้ว่าแล้วเธอถ้าถูกนี่ไม่บอกใครกันดีไหม
เฮ้ย
เพราะว่าวุ่นวายแน่เลยบ้านเราอ่ะอ่าเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมานั่งตรวจหวยกันทุกคนไปเจอกัน
ไป
แล้วถ้าถูกรางวัลนะ
ถ้าเกิดถูกรางวัลวันนี้พาไปเลี้ยงฉลองข้างนอกไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรนะออกไปเลี้ยงฉลองข้างนอกเลยแต่ถ้าวันนี้ไม่ถูกกินมาม่าค่ะ
ไป
เบิกตวงฉลากของเราค่ะนี่มันมีศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสี่ตัว
โอ้โหเธอดูรางวัลที่
เออ
กูว่ากูต้องถูกสักรางวัล
ห้า
เออถูกเธอถูกถูก
แน่ๆสี่สิบใบเลยนะเว้ย
ก็จ่อไฟ
ได้
นั่ง
ถ้าถูกใบแรกนี้รางวัลน่าจะเป็นของใครฮะ
ของมาม้าของมาม้า ตัดสินให้
ก็ควรนั่งตรวจคนเดียวอะ ทุกคนพร้อมที่จะเป็นเศรษฐีคนต่อไปหรือยัง
เฮ้ย เห็นหกหกนี่ว่า
ไม่ใช่
ไม่มีเลยเริ่มต้นอ่ะ
เอาละ
ไม่มีหกหกไม่มีหกหกและเลขแรกคือทุกคนช่วยกันดูนะคะเลขที่หนึ่งคือ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
สองหก
เฮ้
หนึ่งสอง
จะตรวจยังไงวะ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาแผ่นมาโบตรวจใกล้ๆดีกว่าไม่เอาแล้วข้างบนอ่ะมันตรวจยาก
อ้าว อ้าว
มาตรวจนี้เลยเรามีเซียนหวยตรงนี้ลุงน้อยดูดิ
โอ
ไป้
ยไม่มีเกือบเกือบโอ้โห
เจ็ดเก้าสอง
ไม่มี
อ่ะดูก่อนเจ็ดเก้าสองอยู่ไหนอะเจ็ดเก้าสอง
สองแต้ม
เจ็ดเก้าสองไม่มีฮะ
เอาเพชรทำไมพูดงั้นอ่ะอ่ะจบเจ็ดใบนี้ผ่าน
ไปแล้ว
ใบที่แรก
ใบที่สองใบที่สองคือ
เก็บ
เก้าเก้า
เลขท้ายเก้าเก้าไม่มีเจ็ดเก้าเก้ามีปะเลขท้ายสามตัวมีเจ็ดเก้าเก้าปะ
ไม่มี
เจ็ด
อ่ะเลขนี้คือหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าเก้ามีปะ
ไม่มี
หก
ไม่มี
หกหนึ่งสาม
โอ้สองหมื่นเลยนะ
หกหนึ่งหนึ่ง โอ้ไม่มีว่ะ
หกหนึ่งหนึ่งมีแต่หกหนึ่งหนึ่ง
ไม่มี ปล่อยทิ้ง
จริงเหรอไม่มีแล้วเหรอ
อะไรเอ่ย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีทิ้ง
หกหนึ่งสาม
เก้า
ไม่มี
เลขต่อไปแปดแปดหนึ่งสามสามสาม
แปด
โอ้โห
สามสามสาม
โหยากอันนี้
แปดแปดหนึ่งสามสาม
แปดแปดศูนย์สองแปดหกแปดแปดสี่หกหกหกสี่โยนไปปิ้ว
แปดหก
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยแปดแปดอะไรอะลุงน้อยมาดูดิ
แปด แปดแปดหนึ่ง
สี่
น้อยมาดูดิ
แปดแปดหนึ่ง
สี่เก้า
ดูมีการเอาออก
ดูดิ
มีแต่แปดหนึ่งเก้าสามตัว
แปดแปดหนึ่งไม่มีว่ะใบที่สามใบที่สามผ่านไปใบที่สี่
ไป
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งกระโดดนะไม่ต้องตรวจต่อไปแล้ว
สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์หกสามสาม
หมดสิทธิ์ฮะ
ยากอันนี้ยาก
หมดสิทธิ์
สุธีทำไมไม่ให้ลุ้นหน่อยอ่ะสามศูนย์ศูนย์
ไม่มี ไม่มี
มีแต่สามศูนย์สี่
ไม่มี มันง่าย
อ่ะให้เพชรใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยใบที่ห้า
ถูกบ้างเถอะ
สี่แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
สี่ สี่แปดเฮ้ยสี่แปดหนึ่ง
ไหน
แล้วก็เดี๋ยวก่อนแล้วก็สามอ่าไม่ใช่นี่มันหนึ่งสาม แต่มันมีสี่แปดหนึ่งไง
เย็นไหมจะดีเย็นเย็น
โหสี่แปดหนึ่งสามหกแปดว่ะ
ไม่ให้ได้คืนในสี่พันก็พอ
ต่อไปแปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
ใช่แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองสุธีไม่ให้ลุ้นสักนิดนึงวะ
แปด
ไม่มีแปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งหก
ไม่มีให้ลุ้นเลย
แปด
ต่อไปเก้าสี่ศูนย์เจ็ดสามสาม
เก้าสี่ศูนย์หรอ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
เก้าสี่หก
โอ้
ไม่ดูดีๆหัวกันปะเนี่ย
เก้าสี่
กูตรวจไม่เป็นเดี๋ยวแค่ขึ้นนี่เขาก็รู้แล้วไม่ตรวจกันเร็วจังเลยอ่ะมันจะไปยากอะไรมันไล่เลข
มันไล่เลขไล่เลข
โยไง
อ๋อ
โอ้
หกสามเก้าสี่เก้าเก้า
หกสามเก้า
หกสามเก้าสี่เก้าเก้า
สามสอง
ไม่มีว่ะ
ไม่มี
ไม่สนุกเลยว่ะ
ยังไม่ครึ่งเลย
หมดยัง
ยังเหลือตั้งเยอะ
สามสี่หนึ่งสี่เก้าเก้าสามสี่หนึ่งสี่เก้าเก้า
สามเก้าแปด
ตาลายว่ะ เพราะตาลาย
เฮ้ยอ๋อสามสี่
อะไรอ่ะ
โอ้
สาม
ย
ใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
ถ้าหน้า
เจ็ดเก้าหกเจ็ดสี่สี่เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหกเจ็ดสี่สี่
โบแค่เอาแถวเจ็ดอะมาคูณกันจะจบ
เจ็ดห้าเก้า
แม่อะไรของแม่เอามาคูณ
เจ็ดเจ็ดสาม
ไม่มีไม่มี
สามแปดหกสองศูนย์แปดสามแปดหก
ตาลายว่ะ
มีสาม
ป้าคะป้าที่ขายไก่ถ้าดูอยู่นะจ๊ะหนูยังไม่ถูกเลยจ้ะหนูยังไม่ถูกเลยจ้ะ
ได้กินมาม่าแล้วมั้งเนี่ย
ห้าซอง
เก้าเก้าสี่เจ็ดสามสามเก้าเก้าสี่เจ็ดสามสาม
หกซอง ดู
เก้าเก้าศูนย์เก้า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 สี่ห้าสองเจ็ดเฮ้ย
ดูแค่สามสาม
เฮ้ยไม่มีใช่ไหมไม่ใช่หัวกันนะ
เออไม่มี เหลือเยอะไม่ต้องกลัว
หนึ่งหกหนึ่งสองสามสาม
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งไม่มี
ยากเหมือนกันนะเคยคิดว่ามันง่ายว่ะ
เออใช่ไม่งั้นก็ถูกกันหมดเลยดิ
หกเก้า
คนที่ถูกอ่ะจะดวงจริงๆอ่ะ
เอาไปสุด สองสี่ห้าสองห้าเจ็ด
สองสี่ห้า
ไม่ไหวแล้วไม่อยากตรวจแล้วหนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองใช่สองหนึ่งก็ได้สองใช่
หนึ่งศูนย์
ไม่มีเลย
หนึ่งศูนย์สองสามสามหนึ่ง
ไม่ไม่มีเลย
มีปะ
มีแต่หนึ่งศูนย์สองสามสามหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ววะ ศูนย์สี่ห้าเจ็ดสี่สี่
อุ้ย แต่ตอนตอนเด็กนั่งตรวจอย่างนี้จริงนะฮะ
ศูนย์สี่ห้า
เออใช่มาก็เคยนั่งตรวจอย่างนี้แหละ
เมื่อก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ต สี่สี่
ศูนย์สี่หกวันที่ห้า
อุ้ยไม่ไหวแล้วอะ
ไม่มี
ตาลายจริง
ไม่มี
ตาลายอะ
จะเวียนหัวแล้วค่ะจะโดน
สามหกห้าหนึ่งสามสาม
สามสามหนึ่งสามสามหนึ่งสามสามไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเหลือแค่นิดเดียวเองอะ
อืม
สองสองเจ็ดสามห้าเจ็ด
สองสองเจ็ดสามห้าเจ็ดสองสองเจ็ด
โบไม่มีสองศูนย์สองบ้างเหรอ
หกสามเจ็ดแปดสามสาม
เยอะอยู่เยอะอยู่
หกสามสี่
แปดสามสามแต่เราทั้งคู่เราไม่มีดวงเลยนะหวยอะ
อืม
เราไม่เคยถูกหวยเลยนะ
ถูกดีแล้วถูก
กูเคยถูกรอบหนึ่ง
แต่ม้ากับลุงน้อยถูกบ่อยกันแล้วฮะ
แปดเก้าแปดศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่มี
สามเจ็ดสามแปดสามสาม มีไหมลุงน้อย
เอาพริกเอาพริกไทย
ไม่มี
ต้มเลยไหมคะ
เพียง
ฮะ
ต้มเลยไหมคะ
เพียง
ต้มมาม่าเลย
เฮ้ยแคทเหลืออีกต้องหนึ่งหกศูนย์แปดสามสาม
เจ็ด
เฮ้ย
ไม่มี
ตาลายเว้ย
ลายมันก็บอกแล้วว่าลาย
เฮ้ยโบปวดตา
บทรีบตรวจสิ
มาม่ามา
เออจะมาหยุดทำไมเล่าเร็วๆเดี๋ยวก็
ห้าห้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์
ไม่มี
สี่หกหนึ่งสามสี่สี่
ใกล้เคียง
โอ้รางวัลที่สี่ที่ห้าที่อะไรก็ยังดี
ไม่มี
เจ็ดสี่สี่สามสี่สี่
เจ็ดสี่สี่ยังไม่มีเลยอ่ะ
เลขสวยๆดังนั้นเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์หก
ไม่ใส่
มีป่ะเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดหกศูนย์
ไม่มีไม่มี
แปดห้าหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด
แปดห้าหนึ่งไม่มี ดู
เอาแล้ว
มามาตรวจให้
หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้โห
ไม่มีฮะ เฮ้ยมี
หนึ่งในล้าน
หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสอง
เก้าหกหนึ่งมันเก้าหก
ไม่มี แต่มันเก้าหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์
มีแต่เจ็ดหนึ่งหก
หกศูนย์แปดหกเก้าเก้า
ไม่มี ไม่มี
เคยคิดว่าตัวเลขมันเยอะน่าจะถูกง่าย
เอองง
ใกล้จะไปกอง
เจ็ดเก้าเก้าเอ้ยเจ็ดเจ็ดเกา หนึ่งเก้าเก้า
มีแต่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ใครว่ามันง่าย
หนึ่งเก้าเก้า
แปดสี่หกเจ็ดสามศูนย์
หมดแล้ว
แปดสี่หกเจ็ดสามศูนย์ไม่มี
ยาก ฉะนั้นเลิกเล่น
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ยิ่งหมดสิทธิ์อ่ะ
มีแต่ มีแต่ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสี่สี่
หมดแล้ว ไม่ถูก
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดยิ่งไม่มีใหญ่เลย
เงียบ
ยิ่งไม่มีใหญ่เลย
เงียบปี
เจ็ดสามหกเจ็ดหกสี่
ไม่มีครับ
หนึ่งหนึ่งหกแปดหกสี่
เฮ้ยใกล้เคียงเว้ย
ไม่มี หนึ่งหนึ่งหก
มีแต่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งยังไม่มีเลย
สองหนึ่งสองสามสี่สี่ ศูนย์สี่ห้าสี่สี่สี่
สี่สี่ไม่มี
เราเป็นเศรษฐีไหน
คือการได้ตื่นเช้าและยังหายใจต่อไป หนึ่งสองหกแปดสามสาม
บอแบ
เออ
สี่พัน
บอแบ
สี่พัน
ทำไมมันไม่ถูกง่ายอ่ะ
คู่เรา
กูว่างั้นแล้วทำไมไม่ถูกป้าแกขายหวยอะไรก็ไม่รู้
โดนแดดอีกแล้ว
สี่พัน
ล้อเล่นหยอกๆนะป้า
ซื้อมาเป็นแผงไม่ถูก
ต้มมาม่ากินกันทุกคน
ต้องไปจังหวัดอื่น
เนาะ
เอาไงให้เราถูกอะโบไม่ได้โบไม่ยอม
แล้วแล้วของ
งั้นก็ต้องไปเหมาอีก
แล้วของม้าถ้าของม้า
โบต้องไม่หยุดโบต้องไม่หยุด
ม้า
หรือว่าเอาของมาม้ามาตรวจ
เออถ้าของม้าแตกรางวัลที่หนึ่งนะ
เอาไหม เอาไหม
ไม่มีทางรางวัลที่หนึ่งถ้ารางวัลที่หนึ่งแกไม่นั่งอยู่อย่างนี้หรอก
ไม่แต่ถ้า
เฮ้ยมันไม่เคยตรวจเลย
เอองั้นแม่ไป
อยู่ตรงไหนไปเอาห้อง
อภิตามแม่ไปด้วย
อยู่บนห้องล็อกอยู่
ไปดูห้องแม่ด้วยปะ
มามาเอารูปไว้ในเก๊ฮะ
ฮะเข้าเก๊ไปหมดแล้วแม่ เอารูปตัวเองมาตั้งเปิดเข้าไปอุ้ยเหี้ยแม่ง
อภิตามแม่กับลุงน้อยไปให้ลุงน้อยไปด้วย
โอ้โห
นี่ไงเออรูปนี้แหละ
รูปนี้เหรอครับมา
น่าสวยไหม
สวยครับ
เก็บไว้ไงมาชอบนี่นะ ของใหม่ นี่ นี่ประมาณนี้ ไป
หลายรางวัล
แม่โบถามจริงนะแม่ซื้อมามันไม่ตรวจอะ
ก็ไม่มีเวลา
ซื้อหวยมามันไม่ตรวจอะ
ก็มันซื้ออย่างเดียวไง
มา
อันนี้คือหวยที่แม่ชอบซื้อแล้วแม่ไม่ชอบตรวจหนึ่งตุลาสองห้าหกหกอ่ะก่อนก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าถ้าถูกได้อะไร
มัน มันอ่านไม่ได้ต้องปิดอันนี้
ให้โบ
ให้โบหมดเลย
อืม
ถ้าแม่บอกถ้าถูกให้โบหมดเลย
ให้โบให้โบ
แล้วถ้าถูกล้านหนึ่งอะ
ก็ให้โบ
หมดเลย
แล้วแต่โบจะให้มาเท่าไหร่ เอาให้
เรา
จริงเห
ได้
อ่ะลุงอ่ะ
รอ
ให้ลุงน้อยด้วย
เออ
ให้ให้เราด้วย
ถ้าล้านหนึ่งให้ลุงน้อยแสนหนึ่งมาแสนหนึ่งจบ
ทำไมแม่ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ก็ให้อยากให้ลูกหมูไง
อ๋อถ้าถ้ารางวัลที่หนึ่งนะมะ
พิสูจน์รักแท้ไง
เอามางวดแรกก่อนหนึ่งตุลาเก้าสามสองศูนย์สองห้า
หนึ่งตุลา
ก็ถูกดิ
มาครับ
กระโดดถึงเพดานเลย
อะไร
ไม่ถูกรางวัล
อ่าไป
หนึ่งตุลา
ถ้าถ้าถูกสิบสองล้านให้อะไร
มาซื้อ
เอาไปบ่อยเลย
สิบสองล้านมาเอาล้านเดียวไง
สิบสองล้านมาเอาล้านเดียวเหรอ
เออให้โบไงไว้
พิสูจน์อะไร
พิสูจน์รักแท้
สี่หนึ่งสี่
สี่สองแปด
สี่หนึ่งสี่
ไม่ถูกรางวัล
เป็น
หนึ่งมีนาสองห้าหกหกจะว่าไปเกซื้อพอๆกับที่โบซื้ออันนี้เลยนะเนี่ย
มาเลขอะไร
เก้าศูนย์สามสี่สี่ศูนย์
เก้าศูนย์
กูว่าลุงน้อยถูกแน่เลย
มีกี่ใบ
สามสี่สี่ศูนย์
สองใบ
อ่ะถูกเหรอ
ยังไม่ได้นั่นนี่
เอ้ยอ๋อ
เก้าศูนย์สามสี่สี่ศูนย์
ไม่ถูกไม่ถูกฮะเก้าศูนย์สามสี่สี่ศูนย์
อันนี้อันนี้ของลุงน้อย
สิบหกกันสิบหกสิงหามาแปดสี่เก้า
ไม่มีมีเลขอะไรบอกบอกให้หมดเลยมันได้สิบสิบแล้ว
แปดสี่เก้าหกศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดสองหนึ่งแปดเก้าสองสามสองศูนย์หนึ่งสี่สามหนึ่งสามสอง
มันได้สิบ
มาครับตรวจรางวัลแล้วนะสามสองหนึ่ง
ซื้อบ่อยมาก
ฮะ
มับไม่ถูกรางวัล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 
อีรถคันนี้ต้องขายแล้ว
เฮ้ย
กูซื้อแต่สามสองมึงดูโบสังเกตไหม
สองหนึ่งเนี่ยสองสองเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเจเนี่ยสองหนึ่งเนี่ยซื้อบ่อย
บ้านนี้ก็ต้องขาย
สิบหกกรกฎาคมมาสามสองสองสามห้าสาม
บางที
ปีปีหนึ่ง
ใช่เขาเขียนไว้อะบางทีขึ้น
ไม่ถูกรางวัล
สิบหกมิถุนาจ้ะเราทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
เออเราตรวจหวยเดี๋ยวก็เสร็จละ
เจ็ดสองหกเจ็ดสองหนึ่งสองแปดแปดเก้าสองสามหนึ่งเก้าแปดสามศูนย์เจ็ด
คุณได้เข้า
เพิ่ม
ไม่ถูกรางวัลไม่ถูกรางวัลไม่ถูกรางวัล
สู่
หนึ่งกรกฎาคมเก้าสามสองหกสองหนึ่ง
ถูก สองหกสองหนึ่ง
มากินไวๆนะมาชอบ มาชอบไวๆไม่
ดูวันที่
ไม่ถูก
ชอบไม่ชอบชักช้า
สามเลย
สามหนึ่งหกเก้าแปดศูนย์
เฮ้ย ไม่ถูกเลยไม่ถูกเลย
อู้เดี๋ยวทุบนี่นี่เลยกำหมัดอยู่นี่
วันสามสิบเอ็ดกรกฎาคมศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งสามสองสามสามหกแปดห้าสี่
แล้ว
สามสามหก
ตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่าความฝันให้ฟัง
ห้าสี่
เมื่อคืนฝันเป็นครั้ง
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ฟังยังไม่ฟัง
มีแค่สองใบเหรอ
ไม่ฟังไม่ฟังแม่
ไม่เป็นครั้ง
ไม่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 เอาไม่ฟัง
ไม่ถูกรางวัลไม่ถูกรางวัลไม่
ไม่ถูกแล้
ไม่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 
ถูกรางวัล
ไม่โบต้องฟัง
ไม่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 
อันนี้ต้องฟัง
ไม่เอา
เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวทุกคนจะรู้ม้าไม่เคยฝันแล้วจำได้มีเมื่อคืนจำได้ดีใจ
แล้วเนี่ยที่แม่ทำทุกวันนี้มันถูกบ้างไหมสิบหกกันยาสองหนึ่งเก้าหกเจ็ดแปดแปดหนึ่งเจ็ดสี่สองหนึ่ง
แต่ ครับ
เอ้ย
หกเจ็ดสองศูนย์สองหนึ่งถ้าไม่ถูกคือจบแล้วนะ
อะไรนะ
เป็นกองเลยไม่ถูกเลิก
ไม่ถูกเลยฮะ
ลุงน้อยเอาดีๆอันนี้ตรวจยังนี่
ไม่บอกแล้วเดี๋ยวซื้อ
ของลุงน้อยเหรอลุงน้อยมีสองใบเองนะ
เดี๋ยวซื้อใหม่
หนึ่งกันยาหนึ่งห้าหกศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ตายตาย
ถูกไหม
หมด
ไม่ถูก
จะว่าไปบ้านเราก็เล่นกันหนักอยู่นะหนึ่งตุลาสุดท้ายแล้วศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สามเจ็ดแปดสามสามเก้าสอง
เก้าสอง
ไม่ถูกแล้ว
อ่ะ
หวยแบบไม่รู้กี่ใบไม่ถูกสักใบ
มาเล่าความฝันแป๊บหนึ่ง
เออ
ม้าฝันว่าขับรถไปมีโบมีม้ามีลุงน้อยรถโบนะคะรถเบนซ์น่ะโบขับไปแล้วไปเจอเต่าเต่านอนหงายท้องอยู่ดิ้นกระเดวกระเดวแต่โบอ่ะรอดไปเลยไม่ลงไปช่วยด้วยม้าบอกเฮ้ยเหยียบมันเปล่าวะแล้วโบหักหลบ
อุ้ย
อย่ามาตัดสินนิสัยโบนะ
อย่างนี้ เสร็จแล้ว
จากการฝัน
เสร็จแล้วโบหักหลบแล้วบอกม้าก็เลยบอกให้โบเหยียบมันหรือเปล่ามันมันดิ้นอยู่แล้วม้าก็หันไปมองแต่ว่าไม่ได้ช่วยมันแต่แล้วโบบอกว่าปวดขี้ ไปจอดอยู่ที่ที่ร้านร้านขายแบบขายอะไรเหมือนมันกลุ่มๆอ่ะแล้วมันไปนานมากแล้วมาอยู่ในรถกับลุงน้อยสองคนเฮ้ยทำไงดีวะรถ
ลุงน้อยกลายเป็นเต่าปะ
รถขวางเขาเอาไงดีนี้ตอนนี้หนูไปขับเองเราก็เลยขับไปกันสองคนน่ะ
รถคันไหน
คันเบนซ์เนี่ย
ไอ้เต่าอะอยู่ใต้ท้องรถแล้วมันเหมือนไม่ได้เหยียบไม่รู้เหยียบหรือเปล่าแต่มันดิ้นอยู่
คืออะไรอะหวย
ให้พี่น้อยตี
ทะเบียนรถไง
หงายฮะ
ใช่
เต่าเต่าไง
ไม่แต่ว่าตอนนอนเรา
หงายหงายอยู่
เต่าไงมีสี่ขาฮะบวกหางหนึ่ง
แล้วเต่างอย
ไม่งอย สุธีเปิดไหมเปิดตำราไหมฝันเห็นเต่าอ่ะเปิดด้วยว่าเต่ามาหงายท้อง
<laughs> สี่ตัว ตำรา
ฝันเห็นเต่างอยดิลองพิมพ์ดิ ฝันเห็นเต่างอยแปลว่า
ฝันเห็นเต่าหงายท้องน่ะเห็นไหม
นี่ฮะ
เฮ้ยคนเราก็ช่างคิดเนาะ
เออมันมีหมดอ่ะ
ฝันเห็นเต่านอนหงาย
อ่ะเธออ่าน
ญาติผู้
ญาติผู้ใหญ่อาจมีอิทธิพลหลายๆเรื่องในการตัดสินใจของคุณ
สิทธิ์
คุณจะได้ลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่
อุ้ย เฮ้ย
มีแต่คนคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอ
อะไรเอาอะไร
ไปทำมาม่าของแบบสไตล์ของแต่ละคนนะเวลาแบบหวยออกแล้วไม่ถูกเงี้ยเรากินมาม่าสไตล์ไหนกัน
มา มากินมาไว มากินไวๆมาอยากกินไวๆวันนี้ นี่เดี๋ยวเราน้ำมาเทประมาณนี้
และนี่คือมื้ออาหารของพวกเรานะคะย้อมใจจะบอกว่าทุกคนชอบกินกันแบบนี้ใช่ปะ
ใช่
ใช่
โบชอบแบบนี้ค่ะ
รถนะเว้ย
เช
ได้อ่ะโชว์
ด
อร่อย
เดี๋ยวหน่อย
น้อย
จะบอกว่าโบเป็นมือใหม่
น้อยโชว์หน่อยนะ
เอ๊
อย่าง ไม่อย่างโบคือมือใหม่แต่อย่างเขาสองคนอ่ะเขาเซียนแล้วกับการไม่ถูกหวยอ่ะเขาเซียนแล้วกับการไม่ถูกหวยอ่ะ
โอ้ยชินเราซื้อเราก็ไม่ได้หวังถูก
อ้าวระหว่างอะไร
อืม
ซื้อไปให้มันทุกงวดแล้วนะ
เราจะกินน้ำมาเลือกรสอะไร
รสอันนั้นอะซุกี้อ่ะซองสีเขียวอ่ะ
อุ้ยแหวกแนว
ยำยำซุกี้อ่ะอันนั้นอร่อย
แม่อะมา
ไวๆใช่รสนี้เลยคือชอบรสนี้เลย
ไวๆรสนี้เลยนะอันนี้ของแม่คือรสนี้เลยลุงน้อยอ่ะ
ปอเช่ปอเช่
แม่ของลุงน้อยชอบอะไร
นี่แหละ
อะไรอ่ะ
ไวไว
ไวๆรสเดียวกันพี่น้องกันนะ
รอชอบเหรอ
กินรสเดียวกัน
ใช่
สำหรับโบคือไวไวรสโค้ง
ต้มคอง
อ๋อ
ต้มโค้งถ้าเกิดจะถ้าเกิดจะกินนะต้องเลือกรสนั้นแต่อันนี้คือที่สุดรู้ป่ะมาม่าเกาหลีก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้มันกรอบๆ
อ่ะ อืม
อืม
เป็นไง
นี่ก็คือเมนูสำหรับคนที่แบบ ผู้แพ้ loser
อืม
ประสบการณ์ถูกหวยเยอะที่สุดลุงน้อยเคยถูกเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดหมื่น
เท่ากัน อ๋อลุงน้อยถูกมากกว่า
แม่เท่าไหร่
มาห้าหมื่น
ไม่
อีฟนั่นนะ
นานแล้ว
มาแล้ว
สุธีอะ
ไม่เคยเลย
จริงเหรอ
อืม
โบเคยถูกเลขท้ายสองตัวพันได้พันกว่าบาทเพราะว่าต้องเอาไปขึ้นรางวัล
ใช่
ใจเนี่ย นอนไม่ได้เลย
ทำไมฮะ
มันดีใจอ่ะ
เออมันก็โห
อืม
กินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าเป็น ถ้ามัน
ขนาดได้โบนัสยังไม่ดีใจขนาดนี้เลยอะใช่ไหมเอาดีๆ
ใช่
ถ้าเป็น
ได้โบนัสได้ทองประมาณนี้เลยนะแต่ไม่ดีใจ
เดินไปตลาดอ่ะ
ครับผม
เห็นเลขมันขึ้นมาเอามันเลขกูนี่หว่า
โอ้โห
อื ม
จริงเหรอ
วิ่งกลับบ้านเลย
ตอนนี้ถูกเหรอ
เขาถืออะไรอยู่เขาทิ้งหมดเลยอ่ะ
ไก่ตัว ไก่สดนะเพื่อนๆจะเอาไปต้มอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะ
ทิ้งยังไง
โอ๊ยวางไว้จนเอ๊ะ
จะวางทำไมก็หิ้วกลับบ้านได้นะ
อ๋อคือคือมันถูกใช่ไหมน้องน้อย
มันถูกแล้วเจ็ดหมื่นอ่ะ
อ๋อ
โบดีใจอะตอนนั้นเงินเยอะ
ไม่ก็หิ้วกลับบ้านได้นะ
โอ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วทำไมถึงวางไว้ทำไมไม่หิ้วกลับบ้านด้วย
มันตื่นเต้น
ก็คือหิ้วเอาวางเอาไก่วางกูจะกลับบ้าน
ค่าไฟไม่มีมาเอาที่นี่ครับ
อืม
อืม
ของม้าอร่อยปะเคยกินอย่างเงี้ยอาหารแบบเนี้ยติดต่อกันมากสุดกี่วัน
เอออย่างนู้นนะ
ไม่เคยนะเราไม่ได้เคยนะ
ไม่
โบเคยกินพวกบะม่าแบบกึ่งสำเร็จรูปแบบติดต่อกันอะก็ไม่กี่วันนะประมาณห้าวันมานี้ห้าวันอยู่หอ
กินทำไม อ๋อ
ไม่มีเงินแล้วสิ้นเดือนอะ
แต่ลุงชอบใส่ใบตำลึงนะ
อ๋อหนูชอบใส่ไข่
อร่อยมากเลย
อ๋อใบตำลึง
โอ้ยถ้าใส่ผักปรุงรสใส่ต้นหอมอ่ะได้เลย
แต่ใบตำลึงหายากนะ
เออลุงน้อยใบตำลึงหายาก
มันไปปรุงรสตำลึงข้างรั้วไง
เก็บข้างรั้ว
เอออร่อยจะตายไม่มีสารพิษมีแต่เยี่ยวหนู
เที่ยงเลย
สุธีชอบกินเลยแบบเนี้ย
อร่อยอ่ะมันต้องมันต้องใหม่
อย่างชอบโบชอบกินมาม่าแบบว่าไม่ไม่ลวกอ่ะอร่อยก็เป็นว่าอ่ะลุงน้อยฝากข้อคิดข้อดีข้อเสียสำหรับการเล่นหวยให้เพื่อนๆหน่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อคิดอ่ะให้เพื่อนๆหน่อย
เพื่อนๆลุงฝากไว้ด้วยนะฝันดีค่อยเล่นฝันดีค่อยเล่น ถ้าไม่ฝันอย่าไปซื้อมันเลยไปเดาเอาไม่ได้
อ่ะแม่ล่ะ
ก็ขอโทษด้วยงวดที่แล้วให้ไปศูนย์สาม
ๆไม่มาก็เชื่อเรื่องดวงนิดนิดนึงเพราะว่าซื้อตามดวงเพราะว่าเขาบอกว่าดวงนี้จะดีอ่าซื้ออ่าเสี่ยงโชคไว้หน่อยนะอ่าซื้อแต่กลายเป็นว่ามาเสี่ยงทุกเดือนไงแต่กลายเป็นว่ามาเสี่ยงทุกเดือนไงทุกเดือนก็ไม่มีไม่ไม่เสียหายเพราะเดือนละสองร้อยเอง
เที่ยง
อื
เออก็เสี่ยงเอาไว้เสี่ยงไว้แล้วก็เป็นปึกแบบนี้ที่ที่เห็น
ม
ร้านละสองร้อย
ใช่ฮะ
ร้านละสองร้อย
ร้านละสองร้อยก็อะไร <laughs> คือหมายถึงว่าบางทีนั่งกินข้าวเขาก็เอาไหมคะพี่อาอาซื้อไม่ได้แบบเดินเข้าไปแล้วแบบซื้อเลยไง
สุธีมีข้อคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเล่นหวย
ก็แค่เปิดดวงฮะถ้าเราไม่ซื้อมันก็ไม่มีทางถูกแต่ถ้าเราซื้อคือมันยังมีโอกาสถูกถ้าเราไม่ซื้อเลยอย่างเงี้ยเราจะไม่มีสิทธิ์ถูกรางวัลอะไรเล่ย
ใช
ติดไว้นิดหน่อยเนาะ
ใช่แต่เรา
เผื่อเผื่อโชคเรามีไง
ใช่ฮะงวดละใบ
ไป
เออ
เดือนเดือนละสองร้อยบาท
คือโบก็ไม่คิดว่าแบบการที่โบให้ทุกคนแบบบอกข้อคิดมันจะไม่
อย่า
ไม่ตอนแรกตอนแรกมาคิดยังไงรู้ป่ะสุธีสุธีใจตรงกับมาก็คืออ่าเราเสี่ยงดวงไว้ตอนแรกนึกว่าสุธีจะพูดว่าเราไปแบบ
เป็นอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ซื้อแบบเราเราทำงานดีกว่าคิดว่าเขาจะพูดอย่างนี้แน่นอนที่สุดแต่เขากลับมาพูดอย่างนี้ถูกใจ
เปิดเออ
มัน
เปิด
เขา
ไม่
ดวงฮะ
รู้ไงว่าเขาอยู่กับใครไงสำหรับโบโบรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องถ้าเราซื้อโดยที่เราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอย่าซื้อจนหัวปักหัวปั๊มจนตัวเองลำบาก
ฮะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นความเสี่ยงอะทุกคนมันไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเอากำลังที่เรามีอะถ้าเกิดอยากจะเสี่ยงก็เสี่ยงโชคสักนิดนึงแต่ถ้าเรามีกำลังมากๆแล้วเราอยากจะเล่นมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ลำบากใครอะก็เล่นได้แต่อย่าแบบไปหัวปักหัวปั๊มจนเป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกอย่างหนึ่งที่โบเคยคิดคืออะไรป่ะถ้ามีดวงไงก็ถูกก็
แต่ เนาะ อย่างน้อย
อ่ะ
เป็นว่าฝากไว้ให้คิดเนาะ
ใช่
ก็เล่นอะไรก็ได้ให้มันพอดีพอดีพอประมาณแต่ว่าหลักๆก็คือทำมาหากินก่อนอย่าให้ตัวเองลำบากอย่าให้ครอบครัวลำบาก
ใช่ อืม
แต่ห้ามมาไม่ได้นะเรื่องนี้ต้องต้องมี
ใช่
ก็เนี่ยที่ไม่ได้ห้ามเพราะว่ารู้ไงว่าเขามี limit ของตัวเองแล้วเขาก็มีเงินเดือนของ
มันก็มีความสุข
คือเขามีเงินเดือนของตัวเองอะอยากเอาไปใช้ในความสุขของเขาก็เรื่องของเขา
สองร้อยเดือนละสองร้อย
แต่ถ้าเกิดเดือนไหนที่ลำบากพ่อไปเล่นให้เล่นลอตเตอรี่โดน
อันนี้ไม่มีค่ะ
ใช่
แกก็ร้อนตัวทุกเรื่องเลย
ก็ไม่ได้เล่นจนหมดนะคะ
อย่างน้อยงวดละ งวดละใบ
อะไร
เออ
เปิดดวง
มันก็ต้องงวดละใบอยู่แล้วแหละถูกมันไม่มีงวดละครึ่งใบ
ใช่
ก็ประมาณนั้นนะคะทุกคนวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสนุกสนานครั้งหน้าถ้าเกิดอยากให้ซื้ออีกนะ อยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะดูไปเหมาแผงที่จังหวัดอะไรดี
ได้ ได้เลยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดีคร
ะ
ไปแล้วครับ
บาย
ับ
สวัสดีครับ